Chào các bạn สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้เรามาดูเนื้อหานะครับใน บทที่หกนะครับเรื่องของ Dialogue สามนะครับบทสนทนาที่สามนะครับ เรื่องของอังเจลาวาทุยเซืองนะครับ Tiếp tục ก็คือต่อเนื่องนะครับ câu chuyện ก็คือสนทนา นะครับดังนั้นถ้าแปลก็คือ câu chuyện สนทนานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนหน้านั้นเราเห็นคำว่า nói chuyện นะครับก็แปลว่าสนทนาเหมือนกันอันนี้ก็ใช้แทนกันได้นะครับ อ่าแองเจลาพูดว่า bây giờ là mấy giờ rồi นะครับ bây giờ คือตอนนี้นะครับ là คือเป็นนะครับ mấy ก็คือเท่าไหร่ giờ ก็คือโมงหรือชั่วโมงก็ได้นะครับ ตอนนี้เป็นกี่โมงนะครับหรือเป็นเท่าไหร่โมงนะครับ rồi ก็คือแล้วเอ่ออ่าแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับอันนี้แปลได้ประมาณนี้นะครับ ทุยเซืองตอบว่า còn sớm นะครับ còn คือยังคงนะครับ sớm คือเช้าเช้าเอ่อก็แปลว่าเช้าอยู่ยังคงเช้านะครับ เอ่อ mới bảy giờ rưỡi นะครับ mới ที่ก็แปลว่าเอ่อเพิ่งจะนะครับเพิ่งจะ mới bảy giờ นะครับเจ็ดโมง rưỡi ก็คือครึ่งเพิ่งจะเจ็ดโมงครึ่งนะครับ Có nhiều thời gian นะครับ อ่าก็คือมีนะครับ thời gian คือเวลา nhiều คือมากมีเวลามากนะครับ để สำหรับนะครับ đi chơi ก็คือเดินเล่นนะครับ trong trung tâm นะครับใน ใจกลางหรือศูนย์กลางนะครับ của thành phố นะครับของอ่านครนะครับก็คือมีเวลาที่จะเดินเล่นมีเวลามากนะครับที่จะเดินเล่นอยู่ในใจกลางของอ่าเมืองนี้นะครับเมืองนี้ thành phố คือนครนี้นะครับ ถัดมานะครับเองเจลาก็เลยถามว่า bây giờ mình đi đâu นะครับ bây giờ mình đi đâu ก็คือ ตอนนี้เรานะครับ đi đâu คือไปไหนนะครับตอนนี้เราไปไหน เดี๋ยวนะ ขออธิบายเพิ่มเติมคือ ในคลิปที่แล้วเนี่ยพวกเขากินข้าวเสร็จแล้วเขาก็นั่งคุยกันต่อว่าจะไปไหนต่อนะอาจจะ นั่งคุยอยู่ที่ร้านอาหารหรือเพิ่งออกมาจากร้านอาหารอะไรประมาณนี้นะครับ bây giờ mình đi đâu ก็คือเออแล้วเราจะไปไหนต่อนะครับ ทุยเซืองตอบว่า mình có thể đi uống cà phê นะครับ เราสามารถไป ดื่มกาแฟนะครับ và nghe nhạc แล้วก็ฟังเพลงนะครับ mình cũng có นะครับพวกเราก็ยังสามารถนะครับ อ่า mình cũng có thể อ่าพวกเรา ยังสามารถนะครับ có thể đi xem phim ก็คือไปดูหนังนะครับ อ่า แองเจลาตอบว่า hoặc อ่า hoặc แปลว่าและนะครับ หรืออาจจะในที่อาจจะแปลว่าหรือก็ได้เนาะ อืม อ่าในที่แปลว่าหรือนะครับหรือหรือ อ่า về khách sạn นะครับแปลว่ากลับโรงแรมนะครับ xemทีวีดูโทรทัศน์ nói chuyện นะครับอันนี้ก็คือสนทนานะครับ Thật ra นะครับจริงๆแล้ว thật ra แล้วจริงๆแล้วนะครับแองเจลา no quá นะครับ อ่าแองเจลา ăn no quá แองเจลากินอิ่มมากนะครับ Và bắt đầu และเริ่มนะครับ cảm thấy lười รู้สึกนะครับ cảm thấy แปลว่ารู้สึก lười ก็คือขี้เกียจนะครับ Không muốn đi đâu nữa นะครับ อ่าก็คือ không จุดๆเหนือคือ อ่าไม่ อ่าอีกแล้วอ่ามันมีลักษณะไม่จุดๆอีกแล้วนะครับ อ่า không ก็คือไม่นะครับ muốn ต้องการ đi đâu นะครับ ไปที่ไหนนะครับ เหนือคืออีกแล้วนะครับไม่ต้องการไปที่ไหนอีกแล้วนะครับ ถัดมานะครับถุยเซียงก็เลยพูดว่า nếu thế thì นะครับถ้าอย่างนั้นนะครับ Mình đi về khách sạn đi พวกเรา đi về คือกลับนะครับ khách sạn โรงแรมเถอะนะนะครับ đi คือเถอะนะ ถุยเซียง gọi taxi nhé นะครับ ถุยเซียงก็เลยตอบว่า ถุยเรียกตัวเองว่าถุยเซียงนั่นแหละครับ gọi แท็ก เรียกแท็กซี่นะนะครับอันนี้ก็คือเสนอว่าจะจะเรียกแท็กซี่กลับโรงแรมนะครับแต่อังเจลาตอบว่า đừng gọi taxi นะครับอย่าเรียกแท็กซี่นะครับ Mình đi bộ đi พวกเราเดินไปนะครับ đi bộ คือเดินนะครับ đi ก็คือเถอะพวกเราเดินเถอะนะครับอันนี้ก็คือจะเดินกลับโรงแรมนะครับ อ่าทีนี้มาดูคำศัพท์นะครับ Sớm แปลว่าเช้านะครับ Thời gian แปลว่าเวลา Đi chơi คือเดินเล่นนะครับ đi ก็อ่า đi ก็แปลว่าไปนะครับ chơi ว่าเล่นนะครับ Trung tâm นะครับ trung tâm แปลว่าศูนย์กลางนะครับ ถัดมาครับ thành phố แปลว่าเมืองนะครับแปลว่านคร ถัดมานะครับ nghe nhạc แปลว่าฟังเพลงนะครับ nghe ก็ฟัง nhạc ก็คือดนตรีนะครับ Xem phim ก็คือดูหนังหรือบางทีเรียกคำว่า phim ว่า cine ก็ได้นะครับ xem cine ก็แปลว่าดูหนังเหมือนกัน อ่า hoặc แปลว่าหรือนะครับ ถัดมาครับ thật ra นะครับอ่าอันนี้สำเนียงทางเหนือนะครับ thực ra สำเนียงทางใต้แปลว่าจริงๆแล้วนะครับ Bắt đầu แปลว่าเริ่มจะนะครับเริ่ม Cảm thấy แปลว่ารู้สึก Lười หรือ làm biếng นะครับ làm biếng หรือ lười เนี่ยแปลว่าขี้เกียจนะครับ Không จุดจุดเหนือก็คือไม่อีกแล้วนะครับ ถัดมาครับ nếu แปลว่าถ้านะครับ Nếu thế แปลว่าถ้าอย่างนั้นนะครับ ส่วนคำว่า đừng แปลว่าอย่านะครับ มาดู language point กันนะครับ Using thật ra uh, to express to tell the truth นะครับ thật ra แปลว่า จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้ว เป็นการย้ำว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับหรือต้องการเน้นให้ผู้ฟังรู้ว่า นี่สำคัญนะครับ Thật ra จริงๆแล้ว tôi rất lo ฉันกังวลมากนะครับ lo อ่า lo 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 แปลว่ากังวลนะครับ rất แปลว่ามากนะครับ Thật ra จริงๆแล้ว tôi rất mệt นะครับ จริงๆแล้วฉันเหนื่อยมากนะครับ ถัดมาครับ using không nữa to express not anymore ก็คือ không จุดๆ nữa แปลว่าไม่อีกแล้วนะครับ ไม่แม้แต่น้อยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเป็นการย้ำว่าเป็นการที่ไม่ไม่จริง ๆ นะครับ ใช่ตัวอย่างนะครับ เช่น Tôi không muốn ở khách sạn này nữa นะครับ ฉันไม่ต้องการนะครับ อยู่โรงแรมนี้ nữa อีกแล้วนะครับ คือถ้าถ้าตัด không เนี่ยมันแปลว่า ฉันไม่ต้องการอยู่โรงแรมนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ nữa มันมีหมายความว่าอีก อีกแล้ว ความเนื้อหาที่มันเพิ่มเติมเข้าไปคือ แสดงว่า ขณะที่พูดเนี่ย เขาอยู่ในโรงแรมนี้นะครับ แล้วก็เขาต้องการจะจะไม่อยู่นะครับ มันมีแสดงถึงความเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยนะครับอ่า ถัดมานะครับ Tôi không thích uống sữa nữa ฉันไม่ ชอบ ดื่มนมอีกแล้วนะครับ Tôi không thích uống sữa nữa นะครับ ถัดมานะคำศัพท์ใหม่ก็คือคำว่า thích นะครับแปลว่าชอบ แล้วก็ sữa แปลว่า นมนะครับ ถัดมาครับใช้คำว่า nếu thì นะครับ Nếu นี่มีความหมายว่าถ้านะครับ thì ก็คือแล้วนะครับ to express the conditional ก็คือประโยคที่มันเป็นเงื่อนไขกันนะครับ เช่น Nếu lạc đường thì gọi điện thoại อ่ะ thì gọi điện thoại cho tôi Nếu ก็คืออถ้านะครับ Nếu lạc đường ถ้าหลงทางนะครับ แล้วนะครับ gọi điện thoại cho tôi โทรศัพท์หาฉันนะครับ ถ้าหลงทางแล้วโทรศัพท์หาฉัน ถัดมานะครับ Nếu ngon นะครับ ถ้าอร่อย thì tôi sẽ ăn thêm นะครับ แล้วเราจะ เราจะกินเพิ่มนะครับ Sẽ ăn thêm เราจะกินมากกว่านี้นะครับ ถ้ามันอร่อย ถัดมานะครับ thì is optional in this structure นะครับ เราสามารถละ thì thì ออกไปได้นะครับ เป็น optional ก็คือสามารถตัดออกได้ ถัดมานะครับ using đừng นะครับ to tell someone not to do something อ่าก็คือใช้คำว่า đừng เนี่ย to อ่าสำหรับบอกใครคนอื่นนะครับว่าไม่ให้ทำอะไรก็คือคำว่าอย่าหรือห้ามนี่แหละนะครับ เช่น Đừng đi xe ôm นะครับ คืออย่า đi xe ôm คือ อ่า ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือไป ไปมอเตอร์ไซค์ก็คืออย่าใช้มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ อ่า Xe ôm ในที่นี้แปลว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยนะครับอ๋อใช่ถ้ามอเตอร์ไซค์แปลว่า xe xe máy นะครับ แต่ xe ôm คือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง Đừng đi xe ôm ก็คืออย่าใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้าง อย่าขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ถัดมานะครับ Đừng ăn ở nhà hàng này ก็คืออย่ากิน อาหารนะครับที่ ร้านอาหารนี้นะครับ โอเค มีคำศัพท์ใหม่เพิ่มเติมไหมอ่า อ่าไม่มีครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Chào các bạn.